เหมียวมาจากจังหวัดเชียงราย เดินทางเข้ากรุงเทพมาหาโอกาส เหมียวเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัย เพราะต้องการจะมีงานที่ดีทำ เหมียวอยากมีอนาคตที่ดีค่ะ เหมียวโชคดีที่ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง ได้ทำงานที่หลากหลาย ทั้งการแสดง พิธีกร เดินแบบ และการประกวดนางงาม งานในวงการบันเทิงทำให้เหมียวมีรายได้มาก และทำให้เหมียวได้พบปะกับผู้คนมากมาย จนวันหนึ่งเหมียวได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่สุภาพ ขยัน และจิตใจดี
ผมเป็นคนจังหวัดพะเยา ได้มีโอกาสทำงานในวงการบันเทิง เป็นทั้งนายแบบ พรีเซนเตอร์โฆษณา โชคดีที่ผมและเหมียวได้ร่วมงานกันหลายๆ ครั้ง ทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จากคำว่าเพื่อนก็กลายเป็นความรัก เราสองคนตั้งใจที่จะร่วมสร้างชีวิต สร้างอนาคตไปพร้อมๆกัน
เราทุ่มเททำงานมุ่งมั่นสร้างชีวิต จากงานในวงการบันเทิง เพราะมันสามารถสร้างรายได้ที่ดี แต่วันหนึ่งเราเริ่มมองเห็นความไม่มั่นคงในอาชีพที่เราทำ เพราะสิ่งที่เราทำนั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับเราแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้น ไม่สามารถทำได้ตลอดไป เราจึงเริ่มมองหาโอกาสในการทำธุรกิจใหม่ๆ เพื่อสร้างความมั่นคงที่แท้จริงให้กับชีวิต ขอบคุณผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักกับธุรกิจ Jeunesse Global พี่บอย พี่อ้อม เราสองคนตื่นเต้นกับโอกาสนี้มากๆค่ะ
ขอบคุณพี่พอล พี่จิ๊บ ผู้ก่อตั้งระบบ The Icon System ที่เป็นทั้งต้นแบบความสำเร็จ และสอนให้เราทำธุรกิจอย่างถูกวิธี เราได้ร่วมท่องเที่ยวกับ Jeunesse มาแล้วทั่วโลก ทั้งสิงคโปร์ ฮ่องกง มาเก๊า ญี่ปุ่น อิตาลี สเปน ฝรั่งเศส มอนติคาโล ทุกวันนี้เรามีรายได้ที่มั่นคงและมากพอ รายได้ที่มากขนาดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเราได้จริงๆ
ลองเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองนะคะ อย่าเพิ่งปฏิเสธในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ เพราะคุณอาจกำลังปฏิเสธสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต กับโอกาสทางธุรกิจเพื่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีที่สุดในโลก Jeunesse Global